เป็นเกือบแต่คุณโยม ตามมาแล้วให้ขึ้นหาเจ้าหลายๆเท่าเด้อหลายๆ
สวัสดีค่ะพี่น้อง ป้าดาบ้านทุ่งค่ะ
หมื่นเท่าหลายๆพันพันเท่า
วันนี้สิพามาเบิ่งงาน
มีลมหายใจให้คืนหาเจ้าคุณโยมตามกำลัง
ที่วัดเนาะค่ะพี่น้อง
แม่เกียรติกับพ่อยศว่านนสะอาดได้มาร่วมบริจาคอีก500 บาทปูนพระหัตถ์
เอาเทพนมขึ้นเนาะค่ะพี่น้อง
พระหัตถ์เทวดาอีกองค์แรก
สาธุสาธุสาธุเงินผู้ขาได้มาบริความบริสุทธิ์ขอบูชาพระพุทธขอบูชาพระธรรมขอบูชาพระสงฆ์ ด้วยจิตใจจำนงตรงต่อพระนิพพานขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วบ่วงมารขอให้พบพระสิอานปัตตโยโหตุสาธุพี่น้อง ทำบุญตนเงินน้ำกันเด้อค่ะ สาธุ น้อง นี่นะคะเนาะ
เอามันดอกกล้วยไม้เหลือป่ะ
ตั้งเทพนมเนาะค่ะเนาะพี่น้อง
ดอกกล้วยไม้ไหม
สองด้านเนาะค่ะแล้วก็
เวลาที่ไว้ใส่แก่กันไหม
ข้างบนเนาะค่ะพี่น้อง
บอกมัน
ข้างบนอีกสององค์เนาะค่ะเนาะ
ว่าจะไปใส่แก่กันไหม
ใกล้สิเสร็จสมบูรณ์แล้วเนาะค่ะพี่น้อง
ไปพี่น้อง
ตรงฐานพระกับฉาบจับเหลี่ยมฉาบเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ใส่แก่กัน
ยังเห็นตรงบันไดเล็กน้อยเนาะค่ะเนาะ
เป็นอะไรดอกกันดาวเลี้ยง
ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้อง สั่งไปเรื่อยๆจนกว่าสิจบเนาะค่ะเนาะ จ้าพี่น้องคุณแม่เพิ่นมาบอกกล่าวเทวดาเจ้าที่เจ้าทางเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้องคะ นี่นะคะเนาะสร้างเพิ่นเลยเอาเทพนมมา ติดไว้แล้วนะคะเนาะอันนี้คือที่เอาขึ้น ไปตั้งบนฐานเนาะค่ะเนาะ ฐานข้างบนที่มันตั้งไว้เนาะค่ะพี่น้อง 7 องค์เนาะค่ะพี่น้อง
มีจังหวัดได้ไปเมี่ยงเป็นร้านภาพอาร์ตออกมาให้
ตอนเฮามา
เห็นแล้วเห็นแล้ว
แต่ว่ามันบ่ได้ไว้เด้
เห็น
มาเถอะเฮาว่าเฮาสิบ่
เออ
เอาเถอะเอาเถอะเอาเถอะมาแน่นะ
นะ
นังทุกขโรคพยังวิวันใจเยสัพพทุกสัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไร วิวันใจเยสัพพทานังสัพพลาภังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุกลักขันตุ
จับไทยป้า
พายับรัศ
จับไทยให้ป้า
มิงพระพุทธคุณังพายับรัศมิงพระธรรมเมตังพายับรัศมิงพระสังฆานังทุกขโลกปยังวิวันใจเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไร
หันไปพุ่น
วิวันใจเยสัพพทานังสัพพะ
ค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ใส่เทพนมตั้งแล้วเนาะค่ะเนาะ8 องค์8 ทิศเนาะค่ะพี่น้อง จ้ะ ยังบ่ทันได้ลงสีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สร้างเพิ่นกำลังใส่หางอยู่ค่ะพี่น้อง
พ่อว่าได้ยินเสียงได้ยินเสียงซองแรงซองแรงข้างหนึ่ง เอาขึ้นได้รถตู้หน่อยได้ดี
สนใจติดต่อช่างได้นะครับ
ฝีมือค่ะสร้าง สนใจติดต่อได้เลยค่ะเด้อ สวยงามเนาะค่ะพี่น้อง
ใบนี้ก็ต้องเอาใบนี้
สร้างเพิ่นกำลัง
โอ้ยเบี้ยว
เริ่มการก่อสร้างอยู่นะคะพี่น้อง ค่ะพี่น้องป้าดาก็มาอัปเดตในเบื้องแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุกแชร์เนาะค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะสวัสดีจ้า